ก็คลิปนี้เป็นอีกคลิปนึงนะครับ ซึ่งเราพาหลานๆนะครับ มาหาหอย งมหอยกันนะครับ เป็นหอยเขาเรียกว่า หอยฉุบนะครับ แล้วก็เอาเราไปเลี้ยงนะครับ ลองมาเลี้ยงดู ก็คลิปนี้ก็ทำสนุกสนานให้เด็ก ๆนะครับ มาหาหอยกันอ่ะลองติดตามชมแล้วกันนะครับ
ตอนนั้นเลยอันลึกมากตรงนั้น
เนาะ
ตื่น
หมอด
ไป บ้าอย่างนี้เชื่อดีมั้ง ไม่มี ดิ่งเก้เป็น กลอนไปเหรอ ไม่เลยเกี่ยว
หอยกาบมันมากครับ
เฮ้ยหลังเรียมต้อง ไปแบบห้า หน้ามันเป็นยี่มั่งเลยเดี๋ยวหน้ามันเหมือนยี่มั่ง
หมดกลั้นครับผม
ไม่ปิด
เป็นหอยกาบนะครับหอยกาบหอยกาบตัวใหญ่
อ๋อ
ดึงเหยียบอ่ะนี่
โอ้ยนี่อยู่นี้ด้วยครับ
ไอ้เต้น อ้าว ไม่ลึกจังวะ โดนมือทั้งญาติจมเลย
มัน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 ก็เดินมา
ยังมาอีกเดียว
ครับน้องๆครับได้หนึ่งตัวอีกแล้วครับสองตัวครับหอยคมครับหอยคม
จับเดี๋ยวเยอะเลย
ไปก่อนไปก่อน
โตโน่ดูหน่อย ใหญ่หรือเปล่า อ๋อได้แรงได้แรงฮอกได้แรงฮอก
ก็จำจ้ะ มาเถอะเนี่ย
ปัดเป็ดจังหวะร้อยไอ้แจ้นมา วันนี้มี สมาชิกใหม่นะครับ เป็นแสนนะครับไข่แลนนะครับ
เดี๋ยวขอตาไปติด
เดี๋ยวน้องเลยกุน
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยว
เอา ในดวงมา
ครับ
ใช่
ก็อย่ามามั่วเดี๋ยวนี้เรียกตัวกลุ่มเดียวโอเคเลย เอาเก็บตี อือ
โอ้เดี๋ยวน้อง
อันยังไม่ได้คิดมาด้วยเนี่ย เอาเลยอย่างเลยอย่างเลย
อ่า
ยังไม่ได้ทุกอย่างเลย
เอ๊ะเหลือมาใจเอ้ยเดี๋ยวแหละไอ้ลาน ยืนตรงนี้เลี่ยมยืนเลยกอตีเนี่ย
ช่วยแยกก่อนนะ แกคิดบุกพี่ดับ
จ้ะเดี๋ยวไปก่อน
แกควักเจอกันตื่นเต้นกัน
อ่ะพยานก้าวไกล
แย่เบื่อเลย
ไอ้ก่อน
อูบ้ามึงมึงไงเนี่ย ยึด กูไปเบื่อยังไงกูกูนำเด็ก
มันนะไม่จ่ายจ่าย มาไหม
กูว่านี่กูต้องกูลงที่บ้าน กูลงมาจากชุมพร
อ่ะทุกคนดู ก็ไปแปลกเต็มหน้าเลย
โอ้โหได้เยอะแล้วนะครับ เด็กๆดูดิโอ้
โอ้ตื้อไปรอด
เอามาลุงลุงถือให้มา ไปเดินไป
ดูหันเลยจากเนี้ยลงลงจากอันเฮ้ยนี่ลงไม่ได้นะ
เย้
ลงทางนี้
เสียมุมไหนเดี๋ยวนี้มาละ ทำเลย ไว้เลย มา ใส่เงาก่อนนะ เห็นบ้า เรียได้ยังแก
ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มได้นี่เป็นหอยกาบนะครับตัวใหญ่มาก
อะไรเดี๋ยวอะไร ไม่เอาที่
มาเร็วเดิน
ลอยลอยไหม
โอ้ยผมมือ มาถูบบอล
อ่าโอเคมาดูผลงานแล้วนะครับมาขึ้นมาได้แล้ว
ผมจงรักจงรักจงรัก
ได้เยอะไหมพี่โอ้ยหนักเลยนะครับสองถุงใหญ่ๆดูที่เป็นหอยยังไงพี่โตโน่เอาเอาได้
อย่าเอิดเยอะอย่าเอิดเยอะ
ทำอะไรด้วยนะพี่เจน ทำอะไรอร่อยนะหอยนี้
ผัดเป็ดครับต้มแล้วผัดเป็ด
ผัดเผ็ด อืมได้แล้วนะแกงเลยเติมแล้ว ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปกันอ่ะบอกลาหน่อยบอกลาในน้ำเลย ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อย เร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ด้วย
เออตอนนี้หนาวเหมือนลูกหมาตกน้ำแล้วนะครับ <laughs> ลูกแมวตกน้ำแล้วนะครับ สวัสดีครับผม